หมอกเช้าปกคลุมเส้นทางลูกรัง พ่อเฒ่าเหมือนในวัย 72 ปี เดินช้าๆผ่านป่าเก่าแก่ เสียงนกร้อง เสียงใบไม้สั่นไหว เหมือนทักทายคนที่ปกป้องพวกมันมาตลอดชีวิต หมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าแห่งนี้เงียบสงบ ชาวบ้านเลี้ยงวัว ปลูกข้าว เก็บของป่าขาย พวกเขาเชื่อว่าผืนป่านี้เลี้ยงชีวิตพวกเขา แต่ความสงบไม่มีอยู่ตลอดไป เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่น ฝุ่นฟุ้งกระจาย และทันใดนั้นก็มีรถยนต์หรูแล่นเข้ามากลางหมู่บ้าน สุนทรวงศ์อำนาจ นักการเมืองใหญ่ผู้ไม่เคยเห็นหัวประชาชน ได้ก้าวลงจากรถด้วยท่าทีเย้ยหยัน เขาไม่แม้แต่จะมองคนในหมู่บ้านที่ยืนดูด้วยสายตาเงียบงัน เขามองแค่ผืนป่าอันกว้างใหญ่ที่อยู่เบื้องหน้า ที่นี่แหละ เงินก้อนโตของกู รีสอร์ทต้องตั้งอยู่ตรงนั้น เหมืองทองคำต้องอยู่ใต้เขาลูกนั้น สุนทรพูดกับลูกน้องเสียงดังลั่น ราวกับที่นี่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ พ่อเฒ่าเหมือนได้แต่ยืนมองเงียบๆ ด้วยสายตาแข็งกร้าวกัดริมฝีปากแน่น เย็นวันเดียวกัน สุนทรวงศ์อำนาจ ได้นัดประชุมลับในห้องประชุมโรงแรมหรูใจกลางเมือง บนโต๊ะยาวตรงหน้า มีแผนที่ป่าชายแดนกลางออก พร้อมเอกสารเสนอขายพื้นที่กว่า 10,000 ไร่ให้บริษัทต่างชาติยักษ์ใหญ่ สุนทรชี้นิ้วไปที่พื้นที่สีเขียวแล้วพูดเสียงหนักว่า ตรงนี้รีสอร์ท5 ดาว ตรงนี้เหมืองทองคำ ใครถือหุ้นไว้ตั้งแต่วันนี้ อีกไม่กี่ปีรวยกันทั้งตระกูล กลุ่มนักธุรกิจต่างชาติยิ้มพึงพอใจ ขณะที่ข้าราชการระดับสูงบางคน แกล้งทำหน้าเคร่งขรึม แต่ก็แอบรับเงินใต้โต๊ะก้อนโตอยู่ใต้โต๊ะประชุม สุนทรไม่เคยแคร์ใครนอกจากตัวเอง เขาพูดด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยชาวบ้านที่ไม่เคยรู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำ พวกมันก็แค่คนจนในป่า ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้น แค่รอวันโดนไล่ออกไปก็พอ ในเวลาเดียวกัน เสียงเลื่อยไฟฟ้าเริ่มคำรามในป่า โดยไม่มีใครแจ้งกับชาวบ้าน เสียงรถไถเริ่มคำรามกลางป่า คนงานต่างถิ่นเริ่มถางต้นไม้ พ่อเฒ่าเหมือนไม่รอช้า เขารวมชาวบ้านกว่า 50 คนตั้งเวทีเล็กๆ กลางลานวัด ประกาศจุดยืนเสียงดังว่า แผ่นดินนี้เราอยู่มาก่อนใคร ถ้าใครคิดจะยึดก็เอาให้ตายกันไปข้างหนึ่ง ข่าวการต่อต้านเริ่มหลุดรอดไปถึงสื่อท้องถิ่น นักข่าวสายสิ่งแวดล้อมและนักศึกษาบางกลุ่มเริ่มเดินทางเข้ามา บางคนถ่ายคลิป บางคนเขียนข่าว สุนทรเมื่อรู้เรื่องก็ไม่พอใจอย่างหนัก เขากล่าวกับลูกน้องด้วยเสียงที่เย็นชาว่า ปิดข่าวพวกนี้ซะ ก่อนที่คนทั้งประเทศจะรู้ สุนทรไม่รอช้า เขาส่งตัวแทนรัฐบาลนั่งรถหรูเข้าหมู่บ้าน พร้อมกับเงินก้อนโตที่ใส่อยู่ในกระเป๋าเดินทาง ลุงเหมือน ย้ายออกเถอะ เอาเงินก้อนนี้ไปใช้สบายๆ บั้นปลายชีวิตจะได้ไม่ต้องลำบากอีก ตัวแทนพูดด้วยรอยยิ้มจอมปลอม แต่แววตาเต็มไปด้วยแรงกดดัน พ่อเฒ่าเหมือนจ้องกลับด้วยสายตาที่เย็นเฉียบ ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ดังฟังชัดว่า เงินมึง เอาไปซื้อสันดานใครก็ได้ แต่ไม่ใช่กู เสียงฮือฮาดังขึ้นกลางลานวัด ชาวบ้านหลายคนเริ่มฮึกเหิม แต่ก็มีบางคนหลบสายตาไม่กล้าสู้ ตัวแทนรัฐบาลเปลี่ยนสีหน้าเป็นแข็งกร้าวทันที พร้อมกับทิ้งคำพูดไว้ก่อนที่จะเดินจากไป ถ้าพูดดีๆแล้วไม่ฟัง ก็อย่าหาว่าเราไม่เตือน เมื่อเห็นว่าชาวบ้านเริ่มต่อต้าน สุนทรจึงเริ่มใช้อำนาจในมือ ออกประกาศเวนคืนพื้นที่ป่าทั้งหมด ในนามโครงการพัฒนาเศรษฐกิจชายแดน ทำให้ชาวบ้านไม่มีสิทธิ์โต้แย้ง ไม่มีทางเลือก นอกจากต้องย้ายออกภายใน 30 วัน เจ้าหน้าที่รัฐพร้อมคนงานเริ่มเข้าพื้นที่ถางต้นไม้ สร้างถนน พวกชาวบ้านได้แต่ยืนมองด้วยความสิ้นหวัง พ่อเฒ่าเหมือนได้ประกาศกลางหมู่บ้านว่า วันนี้มันเอากฎหมายมาบังหน้า พรุ่งนี้มันอาจจะเอาปืนมาขู่ ถ้าพวกเราไม่ลุกขึ้นสู้ วันข้างหน้าเราจะไม่มีแผ่นดินให้ยืน กลางคืนอันเงียบงัน แต่ในเงามืดของหมู่บ้าน กลับมีคนบางกลุ่มแอบเดินเข้าหาเจ้าหน้าที่รัฐอย่างลับๆ นี่คือรายชื่อคนที่คิดต่อต้าน เสียงของชายคนหนึ่ง ที่เคยร่วมประชุมกับพ่อเฒ่าเหมือน แต่วันนี้เขากลับขายข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อแลกกับเงินก้อนโต ข่าวการเคลื่อนไหวของชาวบ้าน ไหลเข้าหูสุนทรอย่างรวดเร็ว เขายิ้มเยาะพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องเสียเวลาจัดการพวกมันหรอก พวกมันจัดการกันเองแล้ว พ่อเฒ่าเหมือนเริ่มสงสัย คนบางคนที่เคยร่วมต่อต้านกลับเงียบหาย พ่อเฒ่ารู้ดีว่าศึกครั้งนี้ไม่ได้มีแค่ศัตรูจากภายนอก แต่ยังมีคนทรยศในหมู่บ้านนี้ด้วย เช้ามืดวันถัดมา ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งได้รวมตัวกันซุ่มเฝ้าทางเข้าเหมือง หวังจะหยุดรถเครื่องจักรไม่ให้เข้าในเขตพื้นที่ป่า แต่สิ่งที่รอพวกเขาอยู่กลับไม่ใช่คนงาน แต่เป็นเจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธครบมือ เสียงประกาศจากลำโพงดังลั่นท่ามกลางความเงียบ ใครขัดขวาง ถือว่าผิดกฎหมาย ให้ทุกคนสลายการชุมนุมเดี๋ยวนี้ พ่อเฒ่าเหมือน ยืนกรานไม่ถอยหนี แกชูมือขึ้นแล้วตะโกนกลับว่า นี่คือแผ่นดินของพวกเรา ถ้าใครจะเอาไป ต้องข้ามศพพวกเราไปก่อน เสียงปืนปะทะกับเสียงตะโกน และในวินาทีนั้น กระสุนหลายนัดก็ได้ยิงขึ้นฟ้า แต่มีกระสุนบางนัดเฉียดร่างชาวบ้านจนล้มลง เลือดหยดแรกตกกลางป่า เสียงกรีดร้องได้ดังขึ้นปะปนกับเสียงเครื่องยนต์ที่กำลังเข้ามาใกล้ หลังเหตุปะทะในป่า เจ้าหน้าที่รัฐได้บุกเข้าหมู่บ้านกลางดึก พ่อเฒ่าเหมือนถูกลากตัวออกจากบ้าน ท่ามกลางสายตาชาวบ้านที่ทำอะไรไม่ได้ พ่อเฒ่าโดนจับในข้อหาปลุกปั่นประชาชน และขัดขวางการพัฒนาประเทศ ทุกอย่างจบลงในห้องประชุมเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยคำสั่งจากข้างบน สุนทรยิ้มอย่างเย้ยหยัน ก่อนจะพูดกับผู้เฒ่าเหมือนว่า แกคืออุปสรรคชิ้นสุดท้าย เก็บแกออกไป ทุกอย่างก็จบ พ่อเฒ่าเหมือนมองกลับด้วยสายตาไม่ยอมแพ้ ก่อนจะถูกส่งตัวขึ้นรถควบคุม หลังพ่อเฒ่าเหมือนถูกจับ ทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนไปในชั่วข้ามคืน รถแทรกเตอร์ รถขุด และรถบรรทุกของกลุ่มทุนต่างชาติ ได้ไหลทะลักเข้าสู่ป่าชายแดน ถนนใหม่ถูกเปิด ต้นไม้เก่าแก่ถูกโค่นจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม สุนทรเดินทางมาตรวจงานด้วยตัวเอง เขายืนหัวเราะอยู่บนเนินสูง มองลงมาที่ผืนป่า ที่ตอนนี้กำลังถูกกลืนหายไปด้วยน้ำมือของคนงานที่เขาจ้างมา สุนทรเอ่ยอย่างเย้ยหยันว่า นี่แหละ แผ่นดินของพวกมึง กลายเป็นเงินของกูแล้ว ชาวบ้านที่เหลืออยู่นิ่งเงียบ พวกเขาไม่มีผู้นำแล้ว ไม่มีใครกล้าขัดขืนอีกต่อไป ในเรือนจำกลางเมือง พ่อเฒ่าเหมือนนั่งนิ่งอยู่ในห้องขังแคบๆ แสงแดดลอดผ่านลูกกรง เขาไม่โกรธหรือเกลียด แต่ใจยังจมอยู่กับเสียงป่าเสียงลม และเสียงหัวเราะของชาวบ้านที่หายไป เขาเฝ้ารอฟังข่าวจากข้างนอก แต่สิ่งที่ได้ยินมีแค่คำว่ารีสอร์ทเปิดแล้ว ถนนเสร็จแล้ว และชาวบ้านย้ายออกหมดแล้ว โลกภายนอกเดินต่อ แต่เขากลับถูกทิ้งไว้ในกรงเหล็ก พ่อเฒ่าเหมือนไม่ได้หมดหวัง เขารู้ว่าวันหนึ่ง ลูกชายของเขาต้องกลับมา และวันนั้น เขาจะเอาแผ่นดินที่พวกมันยึดกลับคืนมาให้ได้ ในวันที่สื่อกระแสหลักเงียบงัน อิงฟ้านักข่าวสาวอิสระ กลับลุกขึ้นถามคำถามที่ใครก็ต่างไม่กล้าถาม เธอเดินทางเข้าสู่ชายแดนด้วยตัวเอง ใช้กล้องเก่าๆและสมุดจดคู่ใจ บันทึกทุกคำบอกเล่าของชาวบ้านที่เหลือรอดจากการเวนคืน พวกเขาไม่แค่ถูกยึดที่ดินเท่านั้น แต่พวกเขาถูกยึดชีวิตไปด้วย อิงฟ้าโพสต์ข้อความแรก พร้อมภาพป่าที่ถูกถาง ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ข่าวของเธอก็ถูกแชร์ทั่วโซเชียล เสียงวิจารณ์เริ่มดังขึ้น และสะเทือนถึงสุนทรที่กำลังวางแผนขยายรีสอร์ท สุนทรสบถออกมาด้วยความหงุดหงิด เด็กเมื่อวานซืนคนเดียว คิดจะล้มคนอย่างกูเหรอ ในวันที่ข่าวพ่อถูกจับกระจายไปทั่ว กล้า ชายหนุ่มวัย 30 ปี ลูกชายพ่อเฒ่าเหมือน กลับมาจากต่างประเทศโดยไม่บอกใครล่วงหน้า เขาเดินทางตรงไปที่หมู่บ้าน เห็นเพียงป่าถูกถาง ถนนตัดผ่านใจกลางชุมชน เกิดอะไรขึ้นกับบ้านของเรา กล้าได้แต่คิดในใจ หลังจากที่กล้าเห็นความเปลี่ยนแปลงของบ้านที่ตัวเองเกิด และมารู้ว่าพ่อของตัวเองถูกเจ้าหน้าที่รัฐจับตัวไป ก็ไม่รอช้า เขาเริ่มรวบรวมหลักฐานจากชาวบ้านที่กล้าเปิดปาก ติดต่อสื่ออิสระ หาทนาย และเตรียมเปิดศึกกับสุนทรวงศ์อำนาจอย่างไม่มีวันถอย รีสอร์ทหรูริมป่าได้ถูกเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ แขกผู้มีอิทธิพลจากทั่วประเทศมาร่วมงานกันคับคั่ง แต่เบื้องหลังความหรูหรานั้น คนงานก่อสร้างหลายสิบชีวิตยังทำงานข้ามวันข้ามคืนโดยไร้สวัสดิการ วันหนึ่ง แรงงานต่างถิ่นคนหนึ่งตกจากนั่งร้าน และเสียชีวิตทันทีต่อหน้าผู้คนมากมาย ข่าวนี้ถูกปิดเงียบด้วยเงิน แต่ภาพถ่ายของอิงฟ้ากลับหลุดออกสู่สาธารณะ เธอโพสต์คำเดียวใต้ภาพศพแรงงานว่า นี่เหรอ ความเจริญของพวกคุณ ยอดแชร์พุ่งทะลุหมื่นในไม่กี่ชั่วโมง สุนทรเริ่มรู้ตัวว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของป่าอีกต่อไป แต่มันคือเรื่องของชีวิตคนจน ที่ถูกทิ้งขว้าง กลางความฟุ้งเฟ้อของอำนาจ ทางด้านของกล้า เขาได้แฝงตัวเข้าไปในสำนักงานโครงการของสุนทรกลางดึก ด้วยความช่วยเหลือของคนใน คืนนั้นเขาได้เอกสารชุดหนึ่ง เป็นสัญญาเวนคืนป่า ที่เต็มไปด้วยตัวเลขทุจริต และรายชื่อข้าราชการที่ร่วมกินผลประโยชน์ มันไม่ใช่แค่รีสอร์ท แต่มันคือการขายแผ่นดินให้ต่างชาติ กล้ากำหมัดแน่น เขารีบส่งเอกสารให้อิงฟ้าพร้อมคำพูดเด็ดขาดว่า เปิดโปงมัน ก่อนที่มันจะฆ่าพวกเราหมด คืนเดียวกันนั้น อิงฟ้าได้โพสต์ภาพเอกสารพร้อมคำบรรยายสั้นๆ แต่สะเทือนสังคมว่า นี่คือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงต้องการยึดที่ดินของประชาชน ยอดแชร์ทะลุแสนในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ความลับที่สุนทรซ่อนมาเกือบ10 ปี เริ่มสั่นคลอนอำนาจของเขาอย่างชัดเจน หลังเอกสารลับถูกเผยแพร่ออกไป สุนทรสั่งปิดปากสื่อทุกช่อง ไล่บีบข้าราชการที่เกี่ยวข้องให้เงียบ แต่เสียงในโลกออนไลน์กลับยิ่งดังขึ้น กล้าและอิงฟ้าไม่หยุด พวกเขาร่วมมือกันขุดคุ้ยต่อ จนพบว่าการฮั้วประมูลเวนคืนที่ดิน ไม่ใช่แค่เรื่องของสุนทรคนเดียว แต่มีนักการเมืองระดับชาติและกลุ่มทุนต่างชาติร่วมด้วย นี่มันขบวนการปล้นแผ่นดิน ไม่ใช่แค่การคอร์รัปชันธรรมดา กล้าพูดกับอิงฟ้าด้วยแววตาแน่วแน่ ทั้งคู่ได้จัดแถลงข่าวขึ้นกลางกรุง นำหลักฐานทุกชิ้นออกมาเปิดเผยต่อหน้าสื่ออิสระและประชาชน เสียงของพวกเขาดังขึ้น จนคนในสภาเริ่มร้อนตัว สุนทรกัดฟันกรอด ก่อนที่จะออกคำสั่งเด็ดขาดกับลูกน้องว่า จัดการมันสองคนซะ หลังจากวันแถลงข่าวได้ไม่นาน สุนทรได้ส่งมือปืนตามล่าอิงฟ้าและกล้าอย่างเงียบๆ กลางดึก รถของอิงฟ้าถูกประกบกลางทางเปลี่ยว กระจกแตกกระจายด้วยกระสุนหลายนัด เธอรีบพุ่งตัวออกทางประตูหลัง ทำให้รอดตายมาอย่างหวุดหวิด ทางด้านของกล้า เขาเองก็ถูกซุ่มโจมตีที่บ้านพัก หนีออกทางหลังบ้าน วิ่งฝ่าป่าทึบที่เขาคุ้นเคยตั้งแต่เด็ก เสียงกระสุนดังไม่หยุด แต่เขาก็รอดมาได้เพราะความชำนาญในผืนป่าของพ่อ เมื่อถูกไล่ล่าแบบนี้ ทั้งคู่จึงต้องหลบซ่อนตัวชั่วคราวเพื่อวางแผนโต้กลับ ในวันที่ทุกอย่างเหมือนจะมืดมิด คนในระบบคนหนึ่งกลับส่งข้อความลับมาหากล้าและอิงฟ้า ผมเคยอยู่ข้างสุนทร แต่วันนี้ผมไม่ทนแล้ว เขาคือปลัดณรงค์ข้าราชการระดับสูงที่รู้ทุกแผนการโกงของสุนทรมาตลอด แต่ก็ถูกกดไว้ด้วยอำนาจและผลประโยชน์ ณรงค์เริ่มเปิดเผยข้อมูลเชิงลึก รายละเอียดการโอนเงิน หัวประมูลและคำสั่งลับที่ไม่มีในเอกสารราชการ ถึงเวลาต้องล้มมันแล้ว ณรงค์พูดสั้นๆ แต่น้ำเสียงดูหนักแน่น กล้าและอิงฟ้าเริ่มรู้ว่าศัตรูของศัตรู อาจเป็นพันธมิตรที่สำคัญที่สุดในเกมสกปรกนี้ ณรงค์ได้ส่งหลักฐานทั้งหมดเข้าสู่สภา ฝ่ายค้านหยิบขึ้นมาอภิปรายไม่ไว้วางใจสุนทรกลางสภา และได้ถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ หลักฐานโอนเงินนอกระบบ รายชื่อบริษัทผี และการเวนคืนผิดกฎหมายได้ถูกเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชน สุนทรพยายามโต้แย้ง แต่เสียงในสภาเริ่มแตก พรรคพันธมิตรบางกลุ่มประกาศถอนตัวกลางที่ประชุม ผืนป่าที่คุณขาย มันกำลังเผาอนาคตของประเทศนี้ เสียงหนึ่งในสภากระแทกใจคนทั้งประเทศ สุนทรหน้าเครียดทันที อำนาจที่เคยมั่นคง กลับเริ่มสั่นคลอนอย่างรวดเร็ว เมื่อพันธมิตรเริ่มตีตัวออกห่าง สุนทรตัดสินใจทุ่มไม้ตายสุดท้าย เขารวบหัวข้าราชการท้องถิ่น ตำรวจและกลุ่มทุนที่ยังภักดี สั่งปิดข่าว ปิดพื้นที่ชายแดน และเตรียมขับไล่ชาวบ้านที่เหลือ กูจะเคลียร์ทุกอย่างให้จบ ก่อนพวกมันจะทำลายกู สุนทรคำรามใส่ลูกน้อง กล้าและอิงฟ้าไม่รอช้า พวกเขาระดมชาวบ้าน นักศึกษาและสื่ออิสระ เข้าปักหลักหน้าศาลากลางจังหวัด พร้อมประกาศชัดว่า แผ่นดินนี้ไม่ใช่สมบัติของใครหน้าไหน มันเป็นของประชาชน ท่ามกลางความวุ่นวาย จดหมายจากเรือนจำถูกส่งมาถึงกล้า ลายมือของพ่อเฒ่าเหมือน เขียนสั้นๆแต่หนักแน่นว่า กล้า อย่าให้ความแค้นทำลายความถูกต้องนะลูก อย่าปล่อยให้พวกมันลากลูกลงไปในโคลนเดียวกันกับมัน กล้าอ่านจบก็นิ่งเงียบไปนาน เขารู้ว่าศึกนี้ไม่ใช่แค่เรื่องพ่อหรือป่าอีกต่อไป แต่มันคือศึกของคนรุ่นใหม่ กับระบบเน่าๆที่กินบ้านกินเมือง เขาเงยหน้าขึ้น มองไปยังฝูงชนที่เริ่มรวมตัวมากขึ้น แล้วพูดออกมาอย่างชัดถ้อยชัดคำว่า เราจะสู้จนตัวตาย ขอแค่แผ่นดินเรายังอยู่ วันถัดมา กล้าและอิงฟ้านำหลักฐานทั้งหมดเปิดเผยกลางกรุงอีกครั้ง และได้จัดแถลงข่าวที่ไม่มีใครกล้าจัดมาก่อน ทั้งภาพถ่ายเอกสาร เส้นทางเงิน และรายชื่อข้าราชการนักการเมืองที่เกี่ยวข้อง ถูกฉายขึ้นจอใหญ่กลางลานเมือง เสียงประชาชนเริ่มลุกฮือ โซเชียลระอุ ข่าวทุกช่องกระหน่ำโจมตีรัฐบาล ฝั่งสุนทรแทบตั้งตัวไม่ทัน พันธมิตรที่เหลือเริ่มถอนตัวกันเป็นแถว นี่คือการปล้นชาติกลางวันแสกๆ ไม่ใช่แค่เวนคืนป่า แต่มันคือการขายอนาคตคนทั้งประเทศ กล้าประกาศกลางเวที จากการต่อสู้ของคนชายแดนกลุ่มน้อย กลายเป็นม็อบกลางเมืองที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี กระแสสังคมเริ่มกดดันหนักขึ้นจนรัฐบาลไม่มีทางเลือก จึงสั่งให้มีการสอบสวนด่วน สุนทรถูกจับข้อหาทุจริต รับสินบน และสมคบขายชาติ ทรัพย์สินหลายร้อยล้านถูกอายัดต่อหน้าสื่อ แต่ความพังทลายของเขาไม่ได้จบแค่ในศาลเท่านั้น ลูกชายของสุนทร ซึ่งเป็นผู้ดูแลรีสอร์ท ถูกพบเป็นศพในไซต์งานด้วยอุบัติเหตุหรือฆ่าปิดปาก ไม่มีใครรู้แน่ชัด สุนทรล้มลงในห้องขัง เขาร้องไห้เป็นครั้งแรกในชีวิต อำนาจ เงินทอง และความยิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรช่วยเขาได้อีกแล้ว หลังสุนทรล่มสลาย กล้าไม่รอช้า เขาได้ติดต่อกับทางการเพื่อนำชาวบ้านกลับสู่ชายแดน เครื่องจักรถูกสั่งถอน รีสอร์ทและถนนบางส่วนถูกรื้อถอนตามคำสั่งศาล กล้าและชาวบ้านปลูกต้นไม้แทนเหล็ก ปลูกข้าวแทนคอนกรีต ป่าเริ่มกลับมาหายใจอีกครั้ง เขายืนกลางลานวัด พูดกับชาวบ้านด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า วันนี้เราเอาแผ่นดินเราคืนมาได้แล้ว เสียงตบมือดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน คืนหนึ่ง กล้าเดินกลับมาที่ลานป่าเดิม ที่ที่พ่อเฒ่าเหมือน เคยนั่งมองพระอาทิตย์ตก แม้ป่าจะกลับมา แม้ชาวบ้านจะได้ที่ดินคืน แต่ความสูญเสียก็ไม่เคยหายไป พ่อของเขายังติดคุก ชีวิตเพื่อนร่วมหมู่บ้านบางคนยังไม่กลับคืน หลายเดือนผ่านไป ป่าเริ่มกลับมามีสีเขียวเหมือนเดิมอีกครั้ง ชาวบ้านกลับมาปลูกข้าว เลี้ยงวัว เก็บของป่าเหมือนเดิม กล้ายืนมองป่าตรงหน้า พูดกับกลุ่มเด็กๆที่วิ่งเล่นอยู่ว่า แผ่นดินนี้ไม่ใช่ของใครคนเดียว มันเป็นของพวกเราทุกคน ช่วยกันรักษาไว้นะ เด็กๆทุกคนยิ้มและตอบรับกล้าด้วยความไร้เดียงสา หลังจากเหตุการณ์ใหญ่สงบไปไม่กี่เดือน รัฐบาลชุดใหม่ก็ประกาศร่างพรบริหารทรัพยากรชายแดน โดยอ้างว่าเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจ แต่ความจริงแล้ว กลับเปิดช่องให้ทุนต่างชาติ กลับมายึดครองป่าอีกครั้ง และคราวนี้ไม่ใช่แค่รีสอร์ทหรือเหมืองแร่ แต่รวมถึงสัมปทานน้ำ ป่าไม้ และเขตอุตสาหกรรมพิเศษ ข่าวนี้เหมือนฟ้าผ่ากลางหมู่บ้าน กล้าอ่านข่าวแล้วขบกรามแน่น เขารู้ดีว่าศึกครั้งนี้ใหญ่กว่าเดิม ถึงศัตรูจะเปลี่ยนหน้า แต่มันก็ยังเป็นพวกเดิมที่เคยเหยียบหัวชาวบ้าน ถ้ามึงไม่รู้จักจำ กูก็จะสอนอีกรอบ กล้าพูดกับตัวเอง ก่อนที่จะเดินไปเคาะบ้านชาวบ้านทีละหลัง วันรุ่งขึ้น กล้านัดชาวบ้านมาประชุมที่กลางลานป่าอีกครั้ง เสียงของเขาไม่ต้องดังมาก แต่มันก็หนักแน่นพอที่จะปลุกใจทุกคน แผ่นดินนี้ เราสู้จนได้คืนมา พวกมันจะเอาคืนง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่มีทางยอม คนเก่าหลายคนลุกขึ้น โดยไม่ต้องรอให้พูดซ้ำ และครั้งนี้มีคนรุ่นใหม่มาร่วมด้วย ทำให้พวกเขาไม่กลัวอะไรอีกแล้ว ปลายทางของการต่อสู้รอบใหม่นี้ ไม่ใช่แค่หยุดกฎหมาย แต่คือทำให้มันไม่มีวันเกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่สาม ท่ามกลางความวุ่นวายของการต่อต้าน พวกนักการเมืองหน้าเดิมเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง หนึ่งในนั้นคือวิสรุต อดีตเพื่อนร่วมขบวนการของสุนทรที่รอดคดีมาได้ เขากลับมาในมาดใหม่ สวมเสื้อขาว แจกข้าว แจกน้ำ สร้างโรงเรียนและสร้างวัด แต่กล้ารู้ดีว่า เบื้องหลังของมันคือ การซื้อตัวชาวบ้านด้วยบุญ วิสรุตเข้าไปกราบพระ ถ่ายรูปกับประชาชน ช่วยชาวบ้านยกของ แต่เบื้องหลังเขาเดินเข้าห้องลับประชุมกับกลุ่มทุนต่างชาติ เพื่อเตรียมประมูลที่ดินล็อตใหม่หลังพรบผ่าน กล้าเฝ้าดูทุกอย่างเงียบๆ แต่หัวใจเหมือนถูกเผา วันหนึ่ง กล้าเดินเข้ากลางงานทำบุญที่วิสรุตจัด พร้อมพูดกลางลานเสียงดังว่า ถ้าใจมึงสะอาดจริง มึงไม่ต้องใช้เงินปิดปากชาวบ้านนะ งานเงียบกริบ ทุกคนเริ่มลังเล วิสรุตได้แต่ยิ้มฝืนๆแล้วพูดเบาๆว่า ถ้ามึงแน่จริง ก็รอดูชาวบ้าน ว่าเขาจะเลือกใคร หลังจากที่กล้าเปิดโปงวิสรุตกลางงานบุญแล้ว กระแสสังคมเริ่มแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งเชื่อกล้า แต่อีกฝั่งเริ่มถูกปั่นด้วยข่าวปลอมในโลกออนไลน์ สื่อออนไลน์หลายเพจเริ่มเล่นข่าวว่า ชาวบ้านขัดขวางความเจริญ กล้าคือแกนนำพวกหัวรุนแรง ขวางความเจริญของประเทศ เบื้องหลังเพจเหล่านี้ คือทีมงานของนักการเมือง ที่รับงานล้างภาพลักษณ์ให้นายทุนต่างชาติและใส่ร้ายชาวบ้าน จนประชาชนทั่วไปเริ่มสับสน อิงฟ้านักข่าวสาวไม่ทนอีกต่อไป เธอได้เปิดคลิปเสียงลับของที่ปรึกษารัฐมนตรี ที่พูดชัดเจนว่า แค่สร้างข่าวให้คนเกลียดมัน เดี๋ยวมันก็ถอยเอง ถ้าไม่ถอยก็จัดการได้เลย อิงฟ้าได้ปล่อยข้อมูลลงเพจของตัวเอง พร้อมคำประกาศกร้าวว่า เมื่อรัฐบาลใช้ความเท็จเพื่อปกป้องผลประโยชน์ตัวเอง ประชาชนคงต้องลุกขึ้นปกป้องตัวเองบ้าง เมื่อการใส่ร้ายในโลกออนไลน์ไม่ได้ผล รัฐบาลเล่นไม้แข็งทันที ตัดงบประมาณพัฒนาหมู่บ้านชายแดนทุกโครงการ ไม่มีงบซ่อมถนน ไม่มีงบไฟฟ้า ไม่มีงบโรงเรียน ชาวบ้านเริ่มท้อ เด็กๆต้องเดินเท้าหลายกิโล ไปโรงเรียนกลางป่าทุกวัน แม่ค้าขายของไม่ได้ พ่อค้าก็ไม่มีสินค้าจะขน น้ำสะอาดที่เคยมีจากโครงการหมู่บ้านก็หายไปในพริบตา กล้าได้พูดกับชาวบ้านแค่ประโยคเดียวว่า ถ้าพวกมันปิดหมู่บ้านเรา ก็ลากพวกเราทั้งหมู่บ้านไปปิดหน้าสภามันเลย แผนเริ่มต้นขึ้น ชาวบ้านรวมตัวกันนับร้อยคน ต่างคนต่างขนข้าวสาร น้ำดื่ม และป้ายผ้าขึ้นรถบรรทุกและใช้เงินที่พอมี รวบรวมกันเป็นค่าเดินทาง เป้าหมายของเขาคือ หน้าสภา สถานที่ที่ออกคำสั่งตัดงบประมาณ เสียงล้อรถบรรทุกดังสนั่นทั่วหมู่บ้าน ไม่นานก็เคลื่อนตัวออกไปพร้อมชาวบ้านนับร้อยชีวิต ขบวนรถบรรทุกของชาวบ้านจอดหน้าสภา ฝนตกปรอยๆ แต่ไม่มีใครถอย กล้าเดินลงจากรถ เขาลากป้ายผ้าเก่าๆที่เขียนด้วยมือว่า แผ่นดินนี้ไม่ใช่สมบัติของนักการเมือง เจ้าหน้าที่เริ่มตั้งแนวป้องกัน สื่อมวลชนจากหลายสำนักมารอถ่ายภาพ เสียงตะโกนของกล้า ดังแข่งกับเสียงลมฝนว่า ถ้าแผ่นดินและป่าผืนนี้พวกเรารักษาไว้ไม่ได้ ก็อย่าเรียกตัวเองว่าคน คำพูดนั้นปลุกหัวใจคนทั้งเมือง ชาวบ้านจากต่างจังหวัด พนักงานออฟฟิศที่เคยติดตามข่าวสาร เริ่มทยอยเดินทางเข้ามาสมทบ จนหน้าสภาแน่นขนัด กล้ามองดูคนรอบตัว แล้วพูดเสียงหนักแน่นว่า รุ่นพ่อกู สู้จนได้แผ่นดินคืนมา วันนี้พวกมึงคิดจะเอาคืนง่ายๆงั้นเหรอ เสียงตะโกนตอบกลับสู้ดังก้องเมือง แต่กล้ารู้ดีว่านี่แค่จุดเริ่มต้นของศึกใหม่ เพราะวันพรุ่งนี้ศึกจะหนักกว่าเดิม และเขาอาจไม่มีโอกาสยืนอยู่ตรงนี้อีกแล้ว ในขณะที่ชาวบ้านปักหลักหน้าสภา ข่าววงในก็เริ่มรั่วไหล กล้าได้รับข้อมูลลับจากมนูนข้าราชการรุ่นเก่า ผู้ที่เคยอยู่ในวงประชุมลับว่า ผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดไม่ใช่นักการเมือง แต่คือกลุ่มทุนต่างชาติจากอีกฟากโลก ชื่อบริษัทไร้พรมแดนจำกัดโผล่ในทุกเอกสารสัมปทาน ไม่ว่าจะเป็นแผนเหมืองทองคำ แผนโรงไฟฟ้า หรือโครงการตัดถนนผ่านป่า และที่แสบที่สุดคือ กลุ่มนี้มีอำนาจสั่งนักการเมืองได้เหมือนหุ่นเชิด มนูนพูดแค่สั้นๆว่า นักการเมืองมันแค่ตัวประกอบ ตัวจริงไม่ได้อยู่ในเมืองนี้ด้วยซ้ำ กล้าเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบว่า งั้นศัตรูเราก็ใหญ่กว่าที่คิดสินะ แต่กูก็ไม่ถอยหรอก เขาเริ่มรวบรวมหลักฐานส่งให้อิงฟ้าและนักข่าวอิสระอีกหลายคน เผยชื่อบริษัท เผยตัวคนรับเงินใต้โต๊ะ เผยเส้นทางการเงินที่โยงไปถึงนายทุนต่างชาติ สังคมเริ่มเดือดพล่านอีกครั้ง แต่เบื้องหลังความโกลาหลนี้ กลุ่มทุนต่างชาติเริ่มส่งคำสั่งใหม่ถึงรัฐบาลว่า ให้รีบปิดเกมนี้ให้จบ ก่อนที่ประชาชนจะรู้มากกว่านี้ วันที่พรบ บริหารทรัพยากรชายแดน ถูกเสนอเข้าสู่การประชุมสภา กลายเป็นวันเดือดที่สุดของปี ฝ่ายค้านกลุ่มเล็กนำโดยพลตรีอัครเดชได้ลุกขึ้นอภิปรายพร้อมเปิดโปงหลักฐานที่กล้าและอิงฟ้าส่งมาให้ ไฟล์หลักฐานแสดงให้เห็นชัดเจนว่า กลุ่มทุนต่างชาติคือเจ้าของจริงของสัมปทานป่า และนักการเมืองระดับสูง ก็รับเงินใต้โต๊ะจากบริษัทต่างชาติเป็นรายหัว เสียงฮือฮาในสภาดังสนั่น แต่ประธานสภารีบสั่งตัดจบ หลักฐานไม่เกี่ยวกับร่างพรบ กรุณาอภิปรายเฉพาะประเด็น ฝ่ายรัฐบาลพยายามถ่วงเวลาด้วยการเสนอปิดประชุมก่อนกำหนด มีบางคนลุกขึ้นตะโกนว่า นี่มันสภาประชาชน หรือสภานายทุนกันแน่ อัครเดชไม่ยอมถอย เขาตะโกนใส่ไมค์ว่า ถ้าพวกคุณปิดปากผมวันนี้ วันหน้าพวกคุณจะถูกประชาชนปิดเมือง การประชุมจบลงด้วยความวุ่นวาย รัฐบาลประกาศเลื่อนโหวตออกไปอีก 7 วัน อ้างว่าต้องตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม แต่ทุกคนรู้ดีว่า นี่คือการถ่วงเวลาให้ฝ่ายทุนต่างชาติเตรียมรับมือ กล้านั่งดูการถ่ายทอดสดด้วยแววตาที่แข็งกร้าว มึงถ่วงเวลา แต่กูถ่วงความอดทนคนทั้งเมืองไว้ไม่ได้หรอก กลางดึกคืนหนึ่ง ขณะที่กล้ากลับจากประชุมวางแผนการชุมนุม รถมอเตอร์ไซค์สองคันได้พุ่งเข้ามาประกบ ทันใดนั้น เสียงปืนก็ดังสนั่นกลางความมืด ร่างของกล้าล้มลงกับพื้นถนน ร่างเขาเปื้อนเลือดแต่ก็ยังมีลมหายใจ มือปืนไม่ใช่นักเลงรับจ้างธรรมดา แต่เป็นทีมปฏิบัติการลับที่ถูกส่งมาตัดตอนเขา ข่าวการลอบยิงกล้า ดังกระหึ่มเมืองในเช้าวันต่อมา ฝ่ายรัฐบาลพยายามบิดเบือนว่า เป็นเหตุทะเลาะวิวาททั่วไป แต่หลักฐานจากกล้องวงจรปิดเปิดโปงหมดทุกอย่าง เบื้องหลังคำสั่งยิงกล้าได้โยงไปถึงที่ปรึกษานายทุนโดยตรง ทางด้านของกล้า ที่ยังนอนบนเตียงโรงพยาบาล อิงฟ้าและชาวบ้านไม่รอช้า ประกาศเดินหน้าขบวนประท้วงต่อทันที หลังเหตุลอบยิงกล้า ข่าวได้กระจายไปทั่วประเทศ ชาวบ้านที่เคยลังเลก็ตัดสินใจลุกขึ้นมารวมตัวกันอย่างไม่รอใครสั่งการ พวกเขารวมตัวจากหลายเมือง จัดขบวนใหญ่บุกเข้าเมืองหลวง โดยไม่รอคำสั่งจากผู้นำ ขบวนประชาชนแผ่ขยายจากหน้าสภาไปจนถึงใจกลางเมือง เสียงตะโกนคำว่าแผ่นดินนี้ไม่ขาย ดังสะเทือนไปถึงสภา ฝ่ายรัฐบาลเริ่มสั่นคลอน สื่อบางสำนักที่เคยเงียบก็เริ่มตีแผ่ข่าวจริง ข้าราชการบางคนเริ่มลังเล ไม่กล้ารับคำสั่งสลายการชุมนุมเหมือนเดิม นี่ไม่ใช่แค่การชุมนุมเพื่อปกป้องป่า แต่มันคือการลุกขึ้นสู้ เพราะไม่ยอมให้ใครเหยียบย่ำศักดิ์ศรีอีกต่อไป แรงกดดันจากมวลชนและสื่อที่โหมกระหน่ำทำให้รัฐบาลเริ่มแตกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งยืนยันเดินหน้าพรบเอื้อประโยชน์ให้ทุนต่างชาติ อีกฝ่ายเริ่มกลัวอำนาจประชาชน กังวลว่าจะเกิดปัญหาครั้งใหญ่ เหล่านักการเมืองได้เรียกประชุมลับกลางดึก เสียงถกเถียงดุเดือด ถ้ายังดื้อดึง เราไม่รอดแน่ แต่ถ้าถอยตอนนี้ เราก็จะเสียทุกอย่าง สุดท้ายพวกเขายอมถอย และประกาศฟื้นฟูพื้นที่ชายแดน แต่คำสั่งถอยนี้ไม่ใช่เพราะสำนึกผิด แต่เป็นเพราะกลัวประชาชนจะลากพวกเขาลงจากตำแหน่ง รุ่งเช้า กล้าในสภาพยังไม่หายดี เดินออกมาจากโรงพยาบาล เขายืนบนเวทีชั่วคราว หน้าแผ่นป้ายผืนใหญ่เขียนว่า แผ่นดินนี้ไม่ใช่ของใครหน้าไหน ป่าที่เอาไป เอากลับมาคืนประชาชนด้วย กล้ากล่าวปิดเกมการต่อสู้นี้ด้วยคำพูดสั้นๆ เสียงคนทั้งลานตะโกนพร้อมกันว่า แผ่นดินนี้เป็นของเรา ป่าเป็นของเรา ขอป่าและแผ่นดินคืน หลังจากเรื่องราวหาข้อยุติไม่ได้ รัฐบาลจึงออกคำสั่งว่า ให้นายทุนคืนพื้นที่ทั้งหมดให้ประชาชน ทุกคนต่างดีใจมาก ต่างพากันถอนตัวจากการชุมนุม และพากันเดินทางกลับสู่เมืองของตัวเองต่อไป